อ่ะพี่น้องมาดูทุเรียนหน้าบ้านผลงานคุณตานะครับ สุดยอด ที่ปลูกใน จุดนี้นะครับ ซึ่งอายุแค่หนึ่งปีกว่านะครับ พี่น้อง เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ พี่น้องอยู่หน้าบ้านจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับ ก็ครบรอบหนึ่งปี นะครับ ซึ่งจะสิ้นสุด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทางสุดาฟาร์มลืมไม่ได้ก็คือต้นทุเรียนหน้าบ้าน ที่คุณตาปลูกไว้นะครับ ซึ่งท่าน เป็นคนที่ รอบรู้เรื่องการเกษตรนะครับ จบจากวิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ก็ผมยังไม่เกิดนะครับพี่น้อง แต่ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มาปลูกต้นทุเรียนเพื่อเป็นสิริมงคล ให้สวนสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้องโอกาสนี้อยากจะพาพี่น้องไปดูและไปชมกันนะครับ เป็นภาพเก่านะครับที่ผมได้บันทึกไว้เพื่อเชื่อมโยงนะครับ คุณตาเริ่มปลูก นะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ แต่ณวันนี้ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องท่านปลูกเป็นนะครับ ทุเรียน นะครับ แล้วท่านก็ได้มาปลูก ไว้ที่สวนของสุดาฟาร์มนะครับ พ่อแนะนำตัวเอง
ผมชื่อนายสนองชัยมโนชาติ
นายสนองชัยมโนชาติ
จบเกษตรศรีสะเกษปีสองพันห้าร้อยสองปลูกผักกินเอง ไม่ต้องซื้อเขา
ครับ
เราจบเกษตรต้องปลูกผักกินเองป้องกัน ไม่ต้องฉีดยา เพื่อสุขภาพ ไม่อดกิน มีผักกินตลอด ทุกอย่าง เจ็ดสิบแปดสิบอย่าง ในสวน หากินได้ตลอดจบเกษตรปลูกเป็นไหม รู้สึกว่าได้ผล ไม่มี ไม่มีตายไม่มีอ่อนแอเหมือนคนอื่นเขา
ครับ
อืม
ก้นถุงตัดออก
ก้นถุงตัดออกก่อน
ครับ
หารากเขาลงกินก่อนแล้วก็ วันสองวันแล้วก็เทน้ำพอยกขึ้น
ครับ
แล้วก็ตัดยางออก
ครับ
อยู่เหมือนเดิมภายในหนึ่งปีเนี่ยให้กินน้ำอย่างเดียว
นะครับ
เช้าเย็นให้กินน้ำเออไม่ใส่ปุ๋ย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ได้หนึ่งปีค่อยเริ่มใส่ปุ๋ย ใส่ดินปลูกดินเขาปลูกต้นไม้อ่ะ
ครับ
ปลูก
อืม
ไอ้ ไม้ประดับ ถุงละยี่สิบบาทมันก็ใส่
มัน
ตลอด
เขาเรียกว่าปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยอินทรีย์
ดินปลูกเขาเรียกดินปลูก
อืม
ปลูกต้นไม้ไม้ประดับทุกอย่างแหละที่เขามาปลูก เขาผสมหลายอย่าง เอามาใส่ให้อ่อนๆ
อ๋อ
ครบหนึ่งปีก่อนค่อยใส่ปุ๋ยใส่ข้างๆ ใส่อาหารดำๆไว้ ก็ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย
ครับ
ถ้าดินปลูกดำๆนั้นเอามาใส่เลยก็ได้ไม่เป็นมีปัญหาหรอก
อันนี้พ่อคิดว่ามีปัญหาไหมปลูกตรงนี้
คือมา ไหนไม่มี
ทุเรียนนี้
คงไม่มีปัญหาคือน้ำมันไหลลงเองไม่แฉะ ถ้าไม่แฉะไม่มีปัญหา ขอให้สังเกตดูว่าใบยังสดชื่นตลอดไหม เดินดูรอบเดียวก็รู้ว่าเออสดชื่นอันนี้ดีอันนั้นดี ถ้าไม่ดีผิดสังเกต คิดว่า จะเป็นเชื้อราก็ รีบเอาน้ำน้ำหมักผสมแล้วรดข้างๆเพื่อรากมันจะหากินแล้วก็เจอของเค็ม มันก็จะเฉา เหี่ยว
และวิธีแก้แบบไหนพ่อ
จะรดน้ำหมักไปแล้วก็ไม่มีปัญหา น้ำหมักก็ใส่สองฝาสามฝาต่อ ไอ้บัวรด
ต่อบัวรดน้ำห้าลิตร
ผสมได้ เออห้าลิตร รดข้างห่างเอ่อข้างๆเลยนะ กาวยาให้ถูกต้นเขา เพื่อป้องกัน คงไม่เป็นไรมั้ง
ครับดูดู
มือผมมันเย็น
ดูต้นนี้ก็สดชื่นดีนะต้นนี้
เออสดชื่น ตามดูแล้วดีหมดอ่ะ
ครับ
ผมเดินดูแล้ว ปลอดภัยอ่ะชุดนี้ปลอดภัยเป็นเป็นหมดเลย
นี่แหละครับพี่น้องก็เป็นทุเรียนที่ปลูกไว้หน้าบ้านจริงๆนะครับ นี่แหละครับ แต่ในช่วงปลูกตอนนั้นยังไม่มีเก้าอี้รากไม้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมาดูใกล้ๆนะครับว่าต้นทุเรียนสวยขนาดไหนเป็นผลงานคุณตานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เราเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ อาการใส่ปุ๋ยเราก็คลุมลักษณะนี้นะครับเนื่องจากว่า อยู่ในช่วง ฤดูร้อนนะครับพี่น้องครับ ก็คลิปนี้นำเสนอทุเรียนหน้าบ้านนะครับเป็นผลงานคุณตานะครับซึ่งท่านจบเกษตรมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ พี่น้อง ก็หาว่าเทียบจากสมัยนั้นกับสมัยนี้นะครับ มันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นพี่น้องดูคุณตาปลูกแล้วก็บูรณาการผสมผสานกันในยุคนี้สมัยนี้นะครับเขามีเทคโนโลยีมีปุ๋ยนะครับพี่น้องหลายๆรูปแบบก็ให้พี่น้องประยุกต์ดูนะครับ แล้วก็ลองทำตามคุณตาปลูกนะครับแต่ว่าทุเรียนก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ